สุดยอดเลยจ้ะ สมกับอยาก หอมผักอันนี้ ชอบกินเวลากินหมูกระทะแล้วก็มาลวกเนาะแซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้หมูกระทะ หมูกระทะเยียวยาใจใหญ่ๆ นี่นะคะ สาวเดือนมีตับหมูสามชั้น แล้วก็เนื้อสันค่ะ คิดอยาก มา มา บัดทีนี้ ข้อยสิย่างไว้เนาะ เฮาย่างไว้ ลงไว้เนาะ แต่เฮาค่อยกินทีเดียวเนาะ มาแนะนำผัก แนะนำเครื่องก่อนว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากก็ต้องหามากินจ้ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนมันอีหยังมาก <laughs> ผักก็จะมีอันนี้ค่ะ นี่ผักข่อย มีกะหล่ำ ตั้งโอ กวางตุ้ง ซี่หอม ต้นหอม เอาลงไป สาวเดือนขออนุญาตทำให้มันเดือดก่อน ให้หม้อมันเดือดก่อน เอามากินกันเนาะ กระทะกันได้จ้ะเด้อ กวางตุ้ง สี่ ลูกก็หิวข้าวก็ลูก โอ้ย ตั้งโออันนี้อร่อยจ้ะพี่น้อง ตั้งโอ ของตั้งโอฝรั่งขึ้นฉ่าย บักแซนดี้นี่อร่อยค่ะ ตัวนี้ไงที่ข้อยกินนะจ๊ะ ข้อยเอาว่าจะเอามาเฮ็ดอันนี้จ้ะ หมูกระทะ วันนี้ไม่เน้นเส้นนะ ข้อยเน้นผักกับเนื้อ <laughs> ใส่หอมๆ ไปให้เต็มหม้อไปเลย บุบๆๆๆ ไปเลย เฮากินทีเดียว ใส่เยอะๆ ผักชอบ นั่นจ้ะ มาเด้อบัด ให้หม้อมันฮ้อนกันเด้อพี่น้องเด้อ มาก่อนพี่น้องจ๋า สุกแล้ว โอ้ ฮ้อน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  ก็สิตัด ตัดเอา ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย ย่างไปนำ กินไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แก้หนาวนำกันได้จ้ะเด้อ บ่ต้องย่างสุกหลายดอกจ้ะ วิตามินหาย กับแจ่ว เป็นแจ่วอันสุกี้เลยจ้ะ แจ่วแบบว่าแจ่วน้ำจิ้มหมูกระทะอหย่างนี้แหละ แต่สาวเดือนซอยพริกซอยกระเทียมใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มา มา แซ่บนำข่อยพี่น้อง เห็นหน้าเขาบ่ <laughs> นี่สดๆ กินมันฮ้อนๆ นี่ละจ้ะ หาลงไปลงนะ ก็ตับ ก็ไม่ได้กินดูนานเลยนะ มาแล้วจ้ะ ผัก เน้นผัก ว้าว ว้าว พี่น้อง ชอบ หอมผักอันนี้ ชอบกินเวลากินหมูกระทะแล้วก็มาลวกพี่น้อง แซ่บ หมูสามชั้น ชอบ ต้องเป่า แซ่บอะไรเบอร์เนี่ย เนื้อค่ะ เนื้อสันในมันจะย่างแซ่บ มันจะมีมันนิดๆ เนาะ รอบ กินไม่ต้องเป่าค่ะ มันหนาว อากาศเย็น อยู่บ้านเฮาเมืองไทยเป่าสันติพี่น้อง มันฮ้อน <laughs> หมูกระทะเยียวยาทุกอย่าง เยอะ หมูกระทะแล้วจ้ะเด้อ แซ่บนำกัน วันนี้ไม่มีแนวแก้ <laughs> จวดไปแล้วลืม แล้วเอาผักแกล้มแซ่บ แซ่บดูดนิ้วดูดมือ มันเป็นค็อกเทลแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้ม <laughs> จิ้มข่อยสุดยอดเลยจ้ะ ปรุงแต่งเอาจ้ะ ซื้อมาแล้วก็มาปรุงแต่งเอา ตามรส บีบมะนาวเนาะ บีบมะนาวใส่ชูรสน้ำปลา แซ่บอะไรเบิร์ดเนี่ย หวานแซ่บจ้ะหอมมันตั้งโอแหละ สุดยอดเลยจ้ะ สมกับอยาก อันนี้เป็นกันบ่ไก่ใหญ่ๆมันน่ะหวาน ลืมบ่หอน ใส่ผัก หอมหอม ตับ มากินตับเนื้อกับเนื้อค่ะอย่าต้องมีมันเนาะแบบ ติดมันอร่อย จิ้มเผ็ด <laughs> ซอยพริกใส่น้ำ ปากจักหน่อยเนาะมันจะลวกปาก มันต้องกินร้อนๆจังแซ่บ ผักก็บ่ต้องลวกสุก ลวกพอสลก วิตามินหายหมด แล้ว จิ้ม จิ้มก็แซ่บ การผักตังโอ เต็มที่ ครับ รสน้ำนะ ลืม น้ำซุปก็แซ่บ ปรุงแซ่บ แล้ว ย่างโดดๆกินจะแซ่บจ้ะพี่น้อง ดีจ้ะ บ่ต้นมัน ต้นตังโอมันต้นมัน หวาน หอม อร่อย เข้ากับบรรยากาศเนาะ อากาศหนาวๆ มันร้อนครับ โจน ชิ้นนี้ไปเฮา สาวเดือนกินมันอิ่มแล้วจ้ะ บ่อิ่มง่ายเด้อพี่น้อง หมูกระทะมันต้องค่อยๆ กิน เอาล่ะพี่น้องจ้า สาวเดือนขออนุญาตกินให้หมดนี่เลยจ้ะ นี่เล็มผัก เล็มผักแล้วก็จุ่มตับ เหลือตับ จุ่มตับจักหน่อย กับหมูสามชั้น สาวเดือนกินบ่เบิดก็เอาไว้ ผักก็จะเอาค่อยๆ ลง ถ้ากินบ่อิ่มเนาะ ถ้าจะอิ่มจ้ะ แต่ว่าคลิปมันยาวก่อน <laughs> เอาล่ะพี่น้องจ๋า มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมเป็นกำลังใจให้ได้จ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ